กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าเด้อจ้าโอ้ยมาไวๆดำไห้ดำหน้านี่ โอ้ย เมื่อวานนี้ มีคนมาดำเพิ่ม สองคนผู้ชาย <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าเมื่อ เมื่อนาเขาเจ้ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเมื่อเลย สองคนผู้ชายกับเบาต้นกาแล้วพี่น้อง แล้วก็ ลูกหักไม่ใหญ่จืดเนาะ ตอนนี้กำลังสิลงดำไห้ดำหน้าพี่น้อง ท้องฟ้าบ่มีมืดฝนเลยมือนี้พี่น้องเอ้ย คือสิแดดเบิดมือเลยแหละพี่น้อง แดดเบิดมือแท้ๆ เด้น่ะเสือในต้นนั้นต้นเสือกนั่น ลงมากี้ลงมาลงมา <laughs> ถ่ายกิ๊กกี้ได้เดียวนี่นะ <laughs> ป้าตอนนี้บอสุดลงน้ำหน้าน่ะ อืม ใส่ห้อยลังเลย
สวัสดีพี่น้อง
ใส่คือผ้าสลงอะนะ พวกอ้าเถอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดำหน้านะคะ
<laughs> แต่ว่ากิ๊กกันแก้มบุ้มนะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นตื่นไปซักเมื่อวานนี่ ไปอ้ายขึ้นหัวไอ้เขาว่าคือกระเทยแท้โอ้ยสงสัยเสียงกระเทยออกมาแล้วก็ <laughs> ลงเสียงมันเป็นออกเสียงกระเทยพี่น้องเอ้ยสงสัย
เสียงลงพี่น้อง ลงเสียได้ตื่น
ซ้ายครึ่งหนึ่งกระเทยครึ่งหนึ่งแน่ๆเลยพอไอคิวนี่พี่น้องแม่เถอะ ใส่ผ้าสลงอีก
ไปจ้ะลงดำหน้ามา
ปะปะ ลงดำหน้าแข่งกัน
ไป
<laughs> ตาหัว <laughs>
มาที่โรงพยาบาลนะ
อืม
มือมือมาที่โรงพยาบาลมือจากโรงพยาบาลเหี่ยวแดงแดงเหี่ยวเป็นเลือดนะ
อย่าเป็นเลือด
เศร้าแล้วหยุดแล้ว
อืม
มันหิวนอนเนี่ยมันบริพักเลย
อยู่นอนบริพักเลยแต่ว่า
มือ
เหี่ยวเป็นเลือดพี่น้องเอ้ยพอไอคิว
ขนาดขนาดพักผ่อนเลยเศร้า
อืม อย่าเพิ่งผูกแล้วพ่อใหญ่เอ้ยกล้าบ่พ่อหน้าเฮ็ดจังใด ตอนนี้กำลังย่างลงดำนาจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ว่ายคือยังบ่ลงอยู่ซะเฮ็ดหยังซะนี่นะ
แล้วสิออกมัน
อ้า
ไปล้ำ
ลายเป็นลายเลยมื้อนี้
เรียกตัวไป เรียกตัวมันขึ้นเวทีเลย
<laughs>
โอ้ยสุดลายมันตก
ลายบ่โตเลย
เป็นลายไม่เป็นไร
ร้องเพลงให้พักหน่อยจักเพลงจักใดอะ
ส่งเพลงมา
แต่เอาแต่เศร้าแต่เสี้ยวเลยนะ
ที่บอก
ฮะ
เป็นอะไรมาสุดโอ้ย
สุดดำหน้าพี่น้อง เป็นจังใด
เพอร์เฟกขนาดสุด <laughs> ตลกขนาด
<laughs>
มีส่งนุ่ง
อืม
สภาพ
นุ่งแพรลงมา
นุ่งเท่ลงได้ไหม
บ่ย่านดำ
นี่อย่างอย่าง สาวลมชมวิว
<laughs> ดำหน้ายามใด งองก้นจังสิได้เย็นจ้วยจ้วย
ลมจังพัดดี
<laughs>
ช่องเปิดช่องลม
เปิดส่องลมได้เมื่อนี้พี่น้อง เปิดแอร์ไว้กับโตเลยว่าซั่น เมื่อนี้หน้าให้ใหญ่พี่น้องเอ้ยจักสิได้เท่าไรแหละ อุ้ยบักหอย หน้าให้ใหญ่จักสิได้จักให้แล้วมื้อนี้ ลงเด้อเว้ย ยังหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็ถามว่าแล้วแล้วบ่หรือยังหรือจังใด เฮาอยากให้เขามาเบิ่งคลิปเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่จักลายสิว่าเนาะ ถามยามใดก็บอกว่ายังยังบ่แล้ว รออีกจัก จักสี่หามื้อ จักสิให้คำตอบว่ายังอีกจักมื้อ <laughs> เพราะว่ายังหลายเติบ หากะครึ่งครึ่งแล้วบ่ต้น
เนี่ย
ยังบ่ อ่ะยังบ่ครึ่งซ้ำ
อีกสามมือก็ครึ่งเอาบ่
อืม
แม่นบอก
อีกจักกันมือสองมือก็ครึ่ง
สองมือเนาะ
อืมแล้วบอกให้หาผู้บ่าวมาให้แน่หาผู้บ่าวมาให้แน่
หนึ่ง หนึ่งมือ สองมือสามมือสามมือพี่เนาะ เลือเลือจะแถวเลือแถวเดียวบ่
อืม ก็ว่าแล้วหาผู้บ่าวก็ยามเนี่ยเขาเจ้าบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่มาดอก
เจ้าคือบ่าวใช้สิ่งนี้
<laughs> หาเองยังบ่ได้วะติ
ยามนี้ผู้บ่าวเขาเขาเขาลักลี่เขามีการดำนา
แมน ยามนี่เขาบ่มาดอก
ปัญหาผู้บ่าวยามนี้นะเขาญาติผู้สาวตัวให้ดำนาเลยยามผู้สาวอยู่ให้ดำนาเขาลักลี่เบิดยามนี้
<laughs>
ต้องหายามแรกเด้อ
ต้องหายามแรงมาติ
หายามแรก
ยามยามแรงบ่หาก็มาเอง <laughs> อันนี้ดำเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ดำเมื่อวานได้นาอยู่สิบให้พี่น้อง ได้นาอยู่สิบให้ เมื่อวานนี่ได้เก้ามื้อนี่เออมื้อซืนนี่ได้เก้าเมื่อวานนี่ได้สิบเนาะ มื้อนี่ให้ใหญ่ใหญ่ให้ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย สงสัยได้บ่หลายดอก เมื่อวานนี่ก็ มีบ่าวโสดมาดำซอยอีกเนาะ ก็เลยได้ลายในจักหน่อยปะติ บ่หยอกบ่เนื้อหัวม่วนเด้อพี่น้อง โอ้ยอันนุ่งอันกางเกงอัน เปียกคือคันๆว่าบัน คันแข้งคันขา ตอนนี้กำลังลงมาดำนาพี่น้องเอ้ย เด็กเด็กลงเด็ก ท่านผู้ชม ไห่นี่นะใหญ่ใหญ่ ยาวพี่น้องเอ้ย ยาวปุ๊ <laughs> โพดโพ ยาวอเลียโล ลงมาดำเลย
ฐานะต่างกันเจ้าลูกนายพันล้านสาวนายพล อายบรรลุคนจนตากแดดตากฝนคนจนเข็นใจ น้องคนเขาลืออายดำปือคือขี้ถ่านไฟ บ้านน้องสุดสวยวิไล ส่วนบ้านอายมุงไม้หญ้าคา เจ้าขี่รถเบนซ์ส่วนอายเข็นรถที่พางห่าง เจ้าคนดีมีหังอายบ่มีหยังสาวให้สาวนา เจ้างามดังหงส์เปรียบอายคงได้ดังเส้นกา
เออดัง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  เออ
บ่มีดอกวาสนา
อืม
จะได้มาเป็นคู่ยุพิน
ลอยขนกัน
ได้แต่มองบ่กล้าไม้ปองเจ้าดอกสามวัยฐานะต่างกันไกล ถ้าเปรียบไปปานฟ้า กับดิน น้องนุ่งสิ้นไหม แต่ตายยอมหมอน้ำนิน ให้พี่อาหารยุพินส่วนอ้ายกินแต่ปลาแดกบอง เจ้านอนบนเตียงส่วนอ้ายมีเพียงฝากผ้าไม้ไผ่ เจ้าคนมีมากมาย มีคนหับใส่มากมายกายกอง น้องใส่แหวนเพชรแหวนอายเฮ็ดด้วยเศษเหล็กทอง เปรียบอายเส้นปลากระป๋อง คดจงงองบ่มีหมองไป
อืม
สู้ๆพี่น้อง
อืม
ขอกำลังใจหน่อยเด้อ
เอออุ้ยพุ่นไปพุ่นแล้วพุ่น
อันนี้คืออะไร
ก่อนดำพี่น้องสดสดลำกัน
ได้แต่ปองบอกกล้าไม้ปองเจ้าดอกสามไว้ ฐานะต่างกันไกล ถ้าเปรียบไปปานฟ้ากับดิน
เออ
น้องนุ่งสิ้นไหม ส่วนตัวอายเพื่อหมอน้ำนิน ไปพีดอาหารอยู่พิน ส่วนอายกินแต่ปลาแดกบอง เจ้านอนบนเตียงส่วนอายมีเพียงผ้าผ้าไม่ไผ่ เจ้าคนมีมากมายมีคนหับใส่มากมายกายกอง น้องใส่แหวนเพชรแหวนอายเฮ็ดด้วยเศษเหล็กทอง เปรียบอายเส้นปลากระป๋อง คดจะงองบ่มีมองไป จบแล้วจบแล้ว ม่วนหรือบ่ม่วนกะ
ม่วน
อัน
ลุกเลย เอออุ้ย
<laughs> ม่วนหรือบ่ม่วนกะ พี่สมมาในเด้อพี่น้องเด้อ
เอ
เพลงฐานะต่างกันพี่น้อง
อป้า เธอ มันม่วนนำกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะได้ให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้พี่น้องจ๋าสบายด
สีบายดีป่ะลุง
สบายด
อื
ี
มพอมวนม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะสดๆไปนำกันเนาะหอมปากหอมคอพี่น้องจ๋า
หอมปากหอมคอ เอาที่ดำหน้าก่อนได้บ่
ไปดำไห้ดำหน้าสักก่อนเฮากะ
อย่าปากกล้า